โอ้โหบ่หันนะ แขนเป็นอะไรอ่ะ
ก็ใส่เล่นครับ
ใครเป็นแต่อีก
ไม่ครับคือผมแสดงอะไรอ่ะ ร้องเพลงครับ แสดงเป็นอะไรอ่ะคนขายถังนี้ครับ
อืมที่ไหนเมื่อไหร่
ในห้องเมื่อกี้ครับวิชาภาษาอังกฤษครับ
ไปมาข้างๆนี้ลูกมาข้างนี้ครับอย่าไปยืน บังหน้า
ใช่ใช่ใช่มาทางนี้มาอยู่หน้ากล้องนี่
นั่ง
เออ
นี่ นี่ เสียงเสียงเสียงนั่งคุมคนนึงเลยนั่งคุมคนนึงได้
อ่านภาษาไทยครับ
โอ้อะไรนี่สัตว์ฟุก
นั่งคุมเครื่อง
โอ้ เล่นแรงละ เล่นแรงละ
อะไรเหรอ
ไม่ต้องหัน ทางนี้
อะไรเนี่ยเออ
ก็ไก่
เรียนเพื่อนๆที่เคารพและคุณครูที่น่ารักทุกคนนะครับ ผม
เรียน
ไม่เป็นไรครับคุณครูหลายๆคนก็ได้
คนเก่งตั้งเนี้ยเกรียน
ผมนะครับ
ผมเหรอ
จะมานำเสนองานเรื่องพืชสมุนไพรในชุมชนนะครับ มีรายชื่อสมาชิกดังนี้นะครับ หนึ่งนายพิวิทย์กันนา เลขที่สิบเก้านะครับ สองคนนี้ก็หล่อขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นนายนครจิตตานนท์เลขที่สิบสอง
และ ไม่ไม่ต้องถามว่าแค่ได้แค่นี้เหรอ
ครับแล้วผมนะครับหล่อที่สุดนายชนก
อย่าแทรกนะ ครับอย่าแทรกบ่อยครับเดี๋ยวเวลาหมด
นะครับ สำหรับกลุ่มของเรานะครับพวกเรานะครับได้ทำการสำรวจพืชสมุนไพรใน บางชุมชนในบางพื้นที่นะครับพวกเราก็ได้นำพวกเราได้นำเสนอตัวอย่างพืชที่เราค้นพบซึ่งมีดังนี้นะครับ
มีอ้าง
หนึ่งนะครับขี้เหล็กนะครับรักษาอาการนอนไม่หลับนะครับ
อ้างอิง
สองครับมะนาวนะครับรักษาอาการไอและขับเสมหะนะครับ
ไม่เห็นมีแหล่งที่มาคิดเอาเอง
สาม บัวบกนะครับแก้อาการช้ำในนะครับ
อีช้ำในโอ้ยอยากกินอยากกิน
ตำลึงนะครับแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ ห้าฝรั่งแก้โรคท้องแก้ท้องร่วงนะครับหกกะเพรานะครับแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อและปวดท้องนะครับ
สองนาทีแล้ว
มือยาว
เออเล็บมือยาวมึงอะ
ลืมตัดไงตัดผมมาแล้วลืมตัดหัวไง
นะครับ
ไม่ใช่ตัดหัวมาแล้วลืมตัดเล็บ
นะครับ แปดเสือพวง
โอ๊ก ยืมหาเนี่ย
ระงับอาการไอและขับเสมหะนะครับ
เนี่ยบาตาอยากตายเหรอ
เก้า รักษาแผลสดนะครับ สิบนะครับกล้วยน้ำว้านะครับรักษาโรคกระเพาะนะครับสิบเอ็ดนะครับกะเพราแก้กลากเกลื้อนนะครับ
ฮะ
สิบสองขิงนะครับ
เมื่อกี้ว่ากะเพรานี่
อาการไอขับเสมและขับเสมหะนะครับ
กระเทียมไม่ใช่
เออ
เฟิร์สเมื่อกี้กะเพราเนี่ย
เกลียน
ข่านะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อและปวดท้องนะครับ สิบสี่นะครับ ว่านหางจระเข้นะครับ รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับ สิบห้านะครับ ตะไคร้นะครับ รักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นนะครับ
ใครปากตะไคร้
สิบหกนะครับ กระเจี๊ยบแดงครับรักษาอาการขับเบา
เล่นมากเลย กูเงียบแล้วในใส่หูฟังก่อน
ขับปัสสาวะนะครับ
ถุย
และสิบเจ็ดนะครับ ฟ้าทลายโจรนะครับ
ไอสัตว์
แก้อาการเจ็บคอนะครับ
ไอสัตว์ เล่นอะไรเนี่ย โอ้ต่อเดี๋ยวก็หลุดอีกอะ
กูจะทำให้มันหลุดเนี่ย
ไม่ต้องเอาหมดไม่ต้องอ่านหมดก็ได้นะลูก
ไม่ไม่ไม่
เสียบโชตะ
ให้เพื่อนดูเอง
ขมิ้นนะครับลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะครับ
ซิง
มีลำต้นอยู่ใต้ดินนะครับ
เนี่ย มึงใส่
มีใบสีเขียวดอกสีขาวแกมเหลืองนะครับ
เดี๋ยวยิบ ใส่จมูก ซุกเข้ารูหู
มักอยู่รวมกันเป็นกอๆ
ถุย
เหง้าจะมีเนื้อสีเหลืองจัดนะครับ ส่วนที่ใช้เป็นยานะครับ เหง้า สรรพคุณและวิธีการใช้นะครับ เมื่อถูกกัดจะเมื่อถูกยุงกัดจะรู้สึกคันและมีตุ่มขึ้นบริเวณที่ถูกกัดนะครับ ให้นำเหง้าขมิ้นมาขูด ขูดเอาเนื้อขมิ้นมาทาบริเวณที่กัดนะครับ จะทำให้หายคันและตุ่มยุบหายไปครับ สองนะครับ เอาผง เหง้าขมิ้นมาผสมน้ำฝนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ใช้ทาบริเวณที่เป็นกลากเกลื้อนเช้าเย็นนะครับ และสามนะครับนำผง เหง้าขมิ้นมาละลายน้ำและทาบริเวณที่ถูกยุงกัดไว้
โฟก มันออกอะไรบ้างนี่
กะเพรานะครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะครับ เป็นพืชล้มลุก มีลักษมีมีลำ
อะไร
ขออภัยนะครับ กะเพรานะครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะครับ มีพุ่ม ไม้เป็นไม้พุ่มล้มลุกนะครับ ซึ่งบางสายพันธุ์มีสีม่วงอมแดงครับ ใบมีรสเผ็ดร้อนนะครับ ใช้รับประทานสดได้นะครับ ช่อดอกตั้งตรง โดยมีดอกติดกับรอบแกน ช่อเป็นชันๆนะครับ ส่วนที่ใช้ประโยชน์นะครับ ใบครับ สรรพคุณและวิธีการใช้นะครับ หนึ่ง ใช้นำใบสดและยอด หนึ่งกำมือ น้ำหนักสดประมาณ ยี่สิบห้า กรัม น้ำหนักแห้งประมาณ สี่ กรัมนะครับ ต้มเอาน้ำสำหรับรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และปวดท้องเหมาะสำหรับเด็กครับ สองนะครับ ใช้ใบสด สาม ใบผสมเกลือพอสมควรนะครับ บดให้ละเอียดละลายในน้ำสุก และหรือหรือน้ำผึ้งนะครับ หยอดให้เด็กอ่อนที่คางได้ราวๆ สองถึงสาม วัน กินเป็นยาขับลมครับ สำหรับกระเทียมนะครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะครับ เป็นพืชล้มลุก มีลักษณะใต้มีลำต้นใต้ดิน เรียกว่าหัวนะครับ หัวมีกลีบ ย่อยหลายกลีบนะครับ ติดกันแน่น มีเนื้อสีขาว มีกลิ่นฉุน การปลูกจะใช้กลีบกระเทียมเป็นพันธุ์ปลูกได้ดีในดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำดีครับ สรรพคุณและวิธีการใช้นะครับ
อะไรครับ
น่ากลัวเนาะ
นำใบ
ขามันนะ
ใบมีดสะอาดขูด
ครับ
ผิวหนังบริเวณที่เป็นกากเกลื้อนและฝานเอา
วันแรกที่มันลงมันน่าจะลุย
เนื้อกระเทียมทา
ของผมน่ากลัวกว่านี้อีกครับ
ถูลงไปทำอย่างนี้เช้าเย็นนะครับ
ไม่
ประมาณสิบวันนะครับ
ใช่ไหมตา
อาจารย์ใหญ่น่ากลัวกลัวกว่านี้อีก
สอง ฝานหัว
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
กระเทียม
ไม่น่ากลัว
ทาบริเวณที่เป็นกลากทำเช่นเดียวกับข้อหนึ่งนะครับ และสามนะครับปอกหัวกระเทียมเอาเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อ
อาจารย์ใหญ่นะมันเป็นศพแล้วอันนั้นไม่น่ากลัว ไอ้นี่น่ากลัวไอ้เวร
ในห้ากลีบซ้อนให้
มันเลือดพุ่งตลอดเวลา
ซอยให้ละเอียดและกินหลังอาหารทุกมื้อครับช่วยรักษาอาการ
จริงๆอาจารย์ใหญ่ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกกลัวอย่างเดียวกลัวกิน
นี่เขาเรียกว่า
จุกเสียดแน่นและ
กลัวผี
ลง
อืดเฟ้อครับ
กินกิน
นี่เขาเรียกว่าคนลงเป็นไม่เอาหน้าลง คนที่ลง
เห็นไหมวันนั้นเขา
ต่อไปก็เป็นขิงนะครับ
วันนั้นเขาบอกได้เอาหน้าลงวันนั้นเขาเอาเท้าลง
ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ชอบดินปลูกที่ร่วนซุย ระบายน้ำดี
ชอบดินชอบก็จีบดิ
อันนี้ก็
ขยายพันธุ์โดยใช้ท่อนพันธุ์แง่งขิงนะครับ
เออ
ขิงเป็นอย่างนั้นครับครูลูก
เออก็รู้หมดแล้ว
ส่วนที่ใช้เป็นยาก็คือเหง้าครับ
ไปขวางเขา
สรรพคุณและวิธีใช้นะครับ ข้อหนึ่ง
ขิงเป็นลำต้นหรือราก
นำไปต้มกับน้ำแล้วเอาไปดื่มรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ
ขิงเป็นลำต้นหรือรากใต้ดิน
จุกเสียด ปวดท้อง และคลื่นไส้อาเจียนครับ ข้อสองก็คือฝนเหง้ากับน้ำมะนาว ผสมกันเล็กน้อยใช้กวาดคอหรือจิบบ่อยๆระงับอาการไอและขับเสมหะครับ
มันจะมีรากอยู่ส่วนท้ายครับ ใช่
อุ้ย
นี่ไง
อุ้ยไอ้สัส
ต่อไปก็เป็นข่านะครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้ล้มลุก
เงียบ
ไอ้เหี้ย
ลำต้นเป็นก้านกลมแข็ง ใบสีเขียวแข็งหนานะครับ
โทษโทษ
แง่งยาวมีสีขาวอวบ
ชื่อพื้นเมือง
ส่วนที่ใช้เป็นยาก็คือเหง้าครับสรรพคุณและ
อ่านดิ กด
กด
วิธีใช้ข้อหนึ่ง
กกโลนี
ใช้
มั้ง
เอาเหง้าสดนะครับ
โตโล
ไปทุบให้แตก ต้มเอา
กด
ต้มเอาน้ำดื่มแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อและปวดท้องครับ
ไอ้โฟกมันเล่นอะไรวะ
ข้อสองครับ
มันบ่เห็น
เอาเหง้าข่าแก่ๆฝานเป็นแว่นบางๆนำไปแช่ในเหล้า
ไอ้เชี่ย
มาเดี๋ยวทำให้หายเอาเท้ามา
โรงทิ้งค้างคืนหนึ่งคืน
ไม่ไม่ไม่
จะได้เหยียบ
ทำความสะอาดขัดถูผิวหนังบริเวณที่เป็นกลากหรือเกลื้อนนะครับ
บริษัท
ใครเป็นกลากเกลื้อนก็ลองทำครับ
ผมตั้งใจอ่านเกินไหนเลยมองไม่เห็น โทษทีโทษที
เออ
โกรยชมา
มะนาวนะครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ทรงพุ่มมีหนามเต็มตามต้นนะครับ
อ่านชื่อกะเหรี่ยงให้หน่อยครับ
ผลกลมเปลือกบางเรียบ
มณีปี ลี ลีมณีปี
มีน้ำมากรสเปรี้ยว เปลือกผลมีน้ำมัน
ลีมณีปี
กลิ่นรสหอมครับ รสขม กลิ่นหอมรสขมครับ
ฟ้า
ส่วนที่ใช้เป็นยาก็คือผลครับ
อ๋อ มันเน่าเลย
ปนมเกินยา
สรรพคุณและวิธีใช้ก็คือใช้ผลสดคั้นเอาน้ำ มาดื่มรักษาอาการไอและขับเสมหะครับ
มะนาวแล มะนาวแล มะนาวแลกะเหรี่ยง
ไม่ใช่มันเน่าแล
มะนาวแล
ว่านหางจระเข้นะครับ
อ่ะ
ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ เป็นไม้ล้มลุกสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ลำต้นอวบมีน้ำมากสีเขียวอ่อนนะครับ ภายในมีวุ้นใสๆครับ ส่วนที่ใช้เป็นยาก็คือใบ สรรพคุณและวิธีใช้ข้อหนึ่ง นำน้ำเมือกที่ได้จากวุ้นไปใช้รักษาแผลเรื้อรัง แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ฝี และแก้พิษแมลงกัดต่อย ข้อสองนะครับ ใช้วุ้นแปะแผลในปากหรือริมฝีปากบ่อยๆ แผลจะหายเร็วขึ้นครับ อย่างเช่นเป็นร้อนในอะไรพวกนี้ครับ
ไม่อย่างวะสารบัญอยู่ ขีดเส้นใต้
ต่อต่อไปก็เป็นตะไคร้นะครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์เป็นไม้
เอ้ยเกมเหรอ
ล้มลุกอายุหลายปีครับ คืออายุยืนยาวครับ กาบใบสีขาวนวลหรือขาวปนม่วงยาวและหนาหุ้มข้อปล้องไว้แน่นใบเดี่ยวเรียงสลับกว้างประมาณ
ไม่มีสารบัญเหรอ ไม่มีสารบัญเหรอ
หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรครับ
ขีดเส้นตรงเส้นใต้ให้เรียบร้อย
แผ่นใบและขอบใบสากและคม
ในหัวข้อมีเยอะแยะ
ออกดอกยากครับ ส่วนที่ใช้เป็นยาคือต้นและรากนะครับ
รีบจนลืมขีดได้หรอเกม
ใต้
สรรพคุณและวิธี
ด้าน
ไม่
ใช้ก็คือ
ผมใช้ตัวหนังสือสีดำ
ต้มกับน้ำแล้วนำมาดื่ม
นี่ก็ต้องขีด นี่ก็ต้องขีด
กินรักษาอาการปวดท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อและจุกเสียดแน่นนะครับ
ไม่ต้องมีสารบัญไปถามเพื่อนสิต้องเอาสารบัญไหม
เขียนเองเลย
ต่อไปนะครับเป็นฟ้าทลายโจรครับ
นี่กะ
ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ก็คือ เป็นไม้ล้มลุกฤดูเดียว
เขียนเอาก็ได้เกมง่าย
ลำต้นกลมกิ่งก้านเป็นสามสี่เหลี่ยมใบเดี่ยวครับ
ต้องเขียนสิ
ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบหรือเป็นคลื่นเล็กน้อย มีเนื้อใบสีเขียวเข้ม
ทำงานช่วยๆลูก
ส่วนที่ใช้เป็นยาก็คือใบและลำต้นครับ
นี่อัดไหม ทำงานช่วยๆ
สรรพคุณและวิธีใช้รักษาโรคอุจจาระร่วง และบิดแก้เจ็บคอแก้ร้อนใน
โอ้ด่าโดนด่าร้อยเปอร์เซ็นต์
สิบสิบนาทีแล้ว
แก้ ไข้ ป้องกันหวัดมีฤทธิ์ลดอาการท้องเสียเป็นยาขม
เหลือไปตัดคลิปอีก
ขมช่วยเจริญอาหารนะครับ
ครูไม่ได้ด่าเธอครูด่ากลุ่มนู้น
สำหรับกลุ่มผมก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับ
อ๋อ
แล้วภาพนั้นเกี่ยวอะไรกันครับ
ชม
มี
ขอบคุณครับ
มีรูปภาพสมุนไพรให้ดูเยอะๆไหมอ่ะแบบไม่ต้องเอามาก็ได้เอา
ก็นี่ไงครับมีเต็มเลยครับ
หน้าตามัน
จะเอาแบบเต็มๆนะครับ
อืมมีแต่คนเตะกัน
ยอ ฟิว
สมุนไพรอย่างอื่นนะลูกเอาที่มันแบบ
อ๋ออันนี้เป็นตัว
เหงือกเหงือกปลาหมอใบละบาทอะไรเงี้ยที่มันแบบไม่ค่อยคุ้นเคยอ่ะเพื่อนเขาจะได้รู้จัก
เฮ้ยโค้กเล่นสเก็ต
พวกนี้คือเราจะไปหามาบริเวณที่แถวชุมชนเราครับเราเพราะว่าบางอันก็หาไม่เจอ
เออ อืม ไม่รูปภาพไง search เน็ตไงเสลดพังพอนตัวผู้เสลดพังพอนตัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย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 ตุย ฟอสเอาต่อยคิวเพจอะบอส
ไม่ใช่รูปภาพไงไม่ต้องสรรพคุณก็ได้บางบางบางตัวบางตัวเพื่อนก็ไม่รู้จักหรอกแต่ว่าน่าจะเอารูปภาพมาโชว์ให้เพื่อนดูเพราะแค่นี้มันน้อยน้อยอ่ะมันแค่
เฮ้ยตุย
พื้นพื้นอ่ะ basic อ่ะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใครก็รู้จักอ่ะเออใช่ไหมมาหา
บาสลวก
คนเหงาไอ้
เอ๊ะทำไมไม่เอาสมุนไพรที่มันแบบหายากๆมาพลูอย่างเงี้ย
สับซ้ายสับขวา หรอ
เออ
โย่
ชื่อเยอะแยะไป
โอ้เย่
ลอง search ดิ search อย่างอื่นมีแล้วใช่ไหมมีภาพมีภาพให้เพื่อนดูไหม มีแล้ว เออเอาลองมาดูสิมาดูสิ
มันจะอยู่ในสไลด์
เออนั่นแหละเอาสไลด์นั่นมา
มันจะเป็นอย่างเดียวกับเนื้อหา
ที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ใช่พวกนี้ค่ะ
อันนี้ก็